ใหญ่นะ
ลูกกินอะไรครับ
ลูกผู้ใหญ่แล้วซื้อหยัง
กินอะไรครับ ช็อกโกแลตเค้กเหรอ
ลูกผู้ใหญ่น่ะพันตี้คือหยังซื้อหยัง
ช็อกโกแลต เค้กครับ
ยัมมี่ไหมลูก
นี่ไหมครับ
เยี่ยมไหมลูก
เนี่ยครับ
รสชาติเป็นไงลูก
มันครับเป็นเยี่ยม
เป็นเยี่ยมเลยเหรอโอ้
เยี่ยมเลย
รสชาติเป็นเยี่ยมเลย กินงำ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 เลยเหรอลูก ดูสิกินคนเดียวหมดกล่องแล้วเนี่ย กินเอากินเอาแล้วเนี่ย โอ้โหดูดนิ้วด้วย กินกินยังไงอะ มันอร่อยมากขนาดนั้นเหรอลูก ใช่ไหมครับ
ครับ
จะบอกแม่พัดว่าอะไรลูก
เยี่ยม
โอ้โห กินอีกไหมครับ โอ้โห กินอีกเยอะๆเลยเหรอ อร่อยมากเลย รสชาติเป็นยังไงครับ
เปรี้ยว
หืม
มันอร่อย
มันอร่อย โอ้ สวัสดีครับแม่พัดได้ยัง
ครับแม่พัดครับ
สวัสดี สวัสดีครับ ทำอีกนะครับ บอกไหมครับ
แดงอย่าลืมบอก